จากสตูลไปเที่ยวอุดรกันบ้างค่ะสำหรับใครที่ไปเที่ยวอุดรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนี่เลยค่ะวันนี้เรามีจุดเช็คอินที่เป็นไฮไลท์ที่อุดรที่จะมาแนะนำกันนะคะนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ใครๆต้องมาเช็คอินกลับมาเปิดให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจอีกครั้งแล้วสำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีที่หลังจากปิดปรับปรุงไปจนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้จะพาผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมนิทรรศการด้านในพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีว่าจะสวยงามน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนเข้าชมที่อาคารเหล็กลายหมี่ขีดจุดบริการนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่จะให้การ์ดเพื่อนำไปแตะชมนิทรรศการด้านในพร้อมถุงผ้าสำหรับใส่รองเท้าของตัวเองจากนั้นให้นำการ์ดที่ได้แตะตรงทางเข้าและเดินเข้าไปชมนิทรรศการด้านในกันได้เลยนิทรรศการด้านในก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่ 1 ประกอบไปด้วยห้องเมืองที่มีชีวิตห้องผืนดินอีสานใต้ท้องทะเลที่บอกเล่าความเป็นมาตั้งแต่แผ่นดินภาคอีสานยังจมอยู่ใต้ท้องทะเลห้องเมื่อธรณีแปรสันฐานเล่าถึงเรื่องราวไดโนเสาร์ในยุคต่างๆห้องจากวัฒนธรรมสู่อารยธรรมที่เล่าความเป็นมาและวิถีชีวิตของคนอีสานห้องมรดกจากบรรพบุรุษที่มีการจำลองอารยธรรมบ้านเชียง 5,000 ปีที่ถูกค้นพบในจังหวัดอุดรธานีให้ได้ชมอีกด้วยจากนั้นขึ้นบันไดไปที่ชั้น 2 จะพบกับพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้สร้างเมืองห้องอีสานอริยสงฆ์ที่เล่าถึงพระอริยสงฆ์ที่สำคัญของเมืองอุดรห้องไอร้อนสงครามโลกบอกเล่าเรื่องราวของเมืองอุดรในยุคสงครามโลกห้อง GI ทหารเกณฑ์มะกันจำลองบรรยากาศเมืองอุดรยุคที่ทหาร GI มาตั้งกองทัพและหลังจากที่ทหาร GI ถอนทัพกลับไปเมืองอุดรซบเซาลงอย่างไรบ้างถึงห้องยืนหยัดบนลำแข้งที่บอกเล่าว่าคนอุดรทำอย่างไรในการกลับมายืนหยัดบนลำแข้งของตนเองอีกครั้งนับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นมาของเมืองอุดรธานีจากสายตาของคนในท้องถิ่นให้ออกมาได้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีเปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถแวะเวียนเข้ามาชมมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะก็อย่าลืมไปกันนะคะไปถึงเมืองอุดรอย่าลืมค่ะไปเช็คอินที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ